กรณีตัวแทนสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ผู้สูงอายุตำบลบ้านยางอำเภอเมืองบุรีรัมย์ออกมาร้องเรียนให้มีการตรวจสอบการบริหารเงินของกองทุนเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ผู้สูงอายุหลังจากสมาชิกส่งเงินเข้ากองทุนอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเมื่อเสียชีวิตทายาทกลับไม่ได้รับเงินค่าจัดการศพตามที่ตกลง ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่ามีสมาชิกที่ยังไม่ได้ค่าจัดการศพจำนวน5ศพเฉลี่ยศพละ 60,000 บาทซึ่งที่ผ่านมาได้สอบถามไปยังผู้บริหารสมาคมและบ่ายเบี่ยงไม่ให้คำตอบที่ชัดเจนจึงเตรียมรวบรวมหลักฐานเข้าแจ้งความดำเนินคดี ขณะที่นายเฉลิมชัยดาดผารำประธานกลุ่มฌาปนกิจสงเคราะห์ผู้สูงอายุตำบลบ้านยางพร้อมด้วยกรรมการและเหรัญญิกได้นำเอกสารหลักฐานการจัดเก็บเงิน50 บาทจากสมาชิก และการจ่ายเงินสงเคราะห์ให้กับสมาชิกที่เสียชีวิตมาชี้แจงโดยระบุว่าการจ่ายเงินจัดการศพในวันจัดงานที่มีเพียงซองเปล่าที่เขียนจำนวนเงินแต่ว่าด้านในกลับไม่มีเงินเป็นสิ่งที่ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องเนื่องจากยังเก็บเงินจากสมาชิกไม่ได้ครบประกอบกับภายในวันเดียวกันมีคนตายพร้อมกัน3ศพ และรายเดิมอีก2ศพที่ยังไม่มีเงินจ่ายรวมเป็น5ศพโดยหากเก็บเงินได้แล้วก็จะทยอยจ่ายเงินให้กับสมาชิกตามลำดับและที่ผ่านมาทางสมาคมจ่ายเงินล่าช้าเพียง1เดือนเท่านั้นซึ่งปัจจุบันสมาชิกในพื้นที่19หมู่บ้านรวมกว่า 1,400 คนจ่ายเงินสงเคราะห์ศพไปแล้วกว่า300ศพครับ